เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูไฟฉายที่สว่างจ้าส่องแล้วหูหน้าตาแตกกันไปเลยส่องกลางค่ำกลางคืนนะรถ10 ล้อสวนมานะมันแอมฉันหรอก นี่เลยเป็นแบรนด์ของโอซุกะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนี่แม่อย่างดีเลยนี่อีตัวนี้นะมันสามารถถอดเปลี่ยนหัวได้ด้วยเปิดพระอบพบนี่เลย นี่หัวสองสว่างสองสว่างถึง2,000ลูเมนเลยนะไอตัวนี้นะนี่คู่มือวิธีการลงทะเบียนรับประกันนะครับ ที่ใส่มาอยู่นี่จะเป็นหัวส่องไกลส่องไกลได้ถึง500 เมตรเลยนะ สามารถปรับองศาได้ตั้ง90 องศาหนูต้องขอบอกก่อนนะครับไฟฉายตัวนี้เป็นแบบ 2 in 1 สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้นะแล้วผมจะมาลองใส่แบตให้ดูกันอันนี้ก็จะมาพร้อมแบต20 โวลต์2แอมป์หนึ่งก้อนหนึ่ง2แอมป์นะ นี่ นะ เฮ้ยสามารถปรับไฟได้ถึง3ระดับนู่น สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดเลยแบบนี้นะนี่สามารถเปิดตะขอล็อกด้านหลังแขวนสำหรับแขวนได้อีกนะครับส่องไกลได้สูงสุดถึง500 เมตรเลยเดี๋ยวเราจะมาดูอีกหัวหนึ่งนี่กดเลยดึงออกแค่นี้ครับง่ายๆแค่กดแล้วก็ดึงออกได้เลยนี่ก็กดแล้วก็เสียบเข้าไปเลยกึบแค่นี้แหละนะครับ ส่วนนี้ตัวนี้ จะส่องเป็นส่องสว่างกว้าง จะได้3ระดับอีกเหมือนกันนะไฟ แสงแท่งตาขึ้นมองนานๆตาจะบอดนี่ตัวนี้นะเป็นหัวแบบส่องกว้างนะครับตัวนี้ส่องกว้างได้ถึง 2,000 ลูเมนเลยนะครับตัวนี้สามารถแขวนนี่ติดเลยก็ได้ทำงานกลางค่ำกลางคืนสะดวกสบายเป็นอย่างมากคุณพี่ ปรับยังได้อีกสามารถปรับองศาของกบเงยได้อีกเหมือนกันไฟฉายชุดนี้นะมี IP 20ด้วยกันน้ำกันฝุ่นนะใครอยากได้ไฟฉายชุดนี้นะราคาเพียงแค่ 1,890 บาทเท่านั้นใครสนใจกดได้ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับผมสินค้ารับกัน1 ปีนะลืมบอกไป